ช่วงพักนะคะ ช่วงพักมา ป้อนข้าวนะคะป้อนข้าวน้องก็เลยถือโอกาสตั้งไลฟ์ทักทายนะคะ วันนี้ก็รู้สึกว่าลมแรงมากนะคะ ทุกท่านลมหนาวลมแรงมากเลยนะคะ ท่านไหนที่ อยู่ที่โล่งๆเนาะก็ต้อง ระมัดระวังลมแรงหน่อยนะคะ ทุกท่านคะสวัสดีท่านที่ผ่านมาเจอนะคะโอ๊ยขยับไปลูกขยับไป ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมไลฟ์รับชมไลฟ์ให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะขอป้อนข้าวน้องก่อนนะคะอย่าไปอย่าไปอย่าไปมานี่มานี่นี่ มานี่มานี่มานี่ออกมาเด็กๆไปเล่นที่อื่นไปเล่นที่อื่นนะคะ เดี๋ยวนะ
ตำไทยใส่ถั่วตำลาวใส่ปลาร้า
โอ้ย มีแต่ตำลาว
ใส่ปูดำก็ไม่ใส่ปูม้า ใส่ปูนาไม่ใส่ปูทะเลข้าวเหนียวส้มตำข้าวเหนียวส้มตำ ตำปะปะยาปักปัก ตำไทยใส่ถั่วตำลาวใส่ปลาร้า ใส่ปูดำก็ไม่ใส่ปูม้า
เดี๋ยว วันนี้มีกับข้าวเป็นส้มตำนะคะ
ใส่ปูนาไม่ใส่ปูทะเลข้าวเหนียวส้มตำข้าวเหนียวส้มตำตำปะปะยาปักปัก
เป็นส้มตำแล้วก็ปลาดุกย่าง ซื้อมาจากที่โรงงาน โอ้ยคุณมวนแท้เสียงเพลง สวัสดีนะคะหนึ่งล้านดวงตาไม่รู้ใครนอนนี่เข้ามา ให้กำลังใจมารับชมไลฟ์นะคะ เดี๋ยวต้องรีบกินรีบกลับ เพราะว่าต้องรีบไปทำงานนะคะ นะ มีปลาดุกด้วย แกะข้าวก่อน โอ้อร่อยอยู่นะแซ่บแซ่บถอยไปเด็กๆเดี๋ยวค่อยกินให้ลูกพี่กินก่อน ให้ลูกพี่ต้องกินก่อนยับออกก็ลูกยับออก นี่ค่ะทุกท่านมากินข้าวด้วยกันนะคะ ปลาดุกย่างค่ะปลาดุกย่างแล้วก็
โอเค
ส้มตำนะคะโอ้ยแสงมันสว่างแห้งอยู่บ่เฮ้ยแสงมันสะท้อนไหม เดี๋ยวไปดูก่อนไม่ได้ดูอันนี้ แสงมันสว่างมากไปมะแสงมันแจ้งเนาะ
เปิดหน้าต่างได้ไหม
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทักทายเนี่ย
เปิดหน้าต่างได้ไหมเปิดหน้าต่างได้ไหม
เปิดเนี่ยแสงมันออกแสงมันสะท้อน
เอาเลยเอาเลย
มีปลาดุกมีส้มตำนะคะ เดี๋ยวสิป้อนข้าวน้องสายก่อนค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ลมหนาวมาแรงแล้วตอนนี้เนาะอยู่ทางนี้ก็ลมแห้งๆค่ะ ลมแห้ง ยังไปค่ะเด็กๆพวกอันบรรดาสมุนลูกหมาก็วิ่งกันให้ว่อนนะคะ โอ้ยลืมเอาเก้าอี้ไปใส่นอนบ่ได้เอาเก้าอี้มานั่ง ส้มตำค่ะส้มตำปูปลาร้าธรรมดานะคะ เนื่องจากตอนนี้ปกติแล้วก็จะมีพ่อนะคะ ป้อนข้าวให้น้องตอนกลางวันแต่ว่าพ่อไม่อยู่ พ่อแล้วเมื่อยค่ะเราเลยกลับไปพักหลอด พ่อเลยกลับไปบ้านนะคะ กลับไปบ้านก็เลยต้อง ตัวเองก็ต้องตื่นเช้ามาหากับข้าวยับไปค่ะเด็กๆเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกินลูกเดี๋ยวค่อยกิน มาหน่อยก็หิวข้าวอยากกินข้าวเธอ มากินส้มตำค่ะคนมากินส้มตำ อันนี้เป็นปลาดุก แต่กินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็ต้อง เปลี่ยนแพมเพิร์สแล้วเมื่อกี้เปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จแล้วเปลี่ยนปูที่นอน กินข้าวเสร็จแล้วก็จะต้อง เอาให้นอนแล้วก็กลับไปทำงานนะคะ แสบอยู่บ่
ครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด็กๆยับไปก่อนลูกยับไป ไม่รู้มีท่านไหนผ่านมาเจอไลฟ์นี้บ้างเนาะมาทักทาย คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กมลรัตน์หน่อยนะคะ กำลังป้อนข้าวน้องค่ะเนี่ยมีส้มตำปูปลาร้าอร่อยค่ะแซ่บแซ่บ
อืม
แต่ว่าไม่มีข้าวเหนียวนะคะเพราะว่าไม่ได้นึ่งข้าวเหนียว ถ้าพ่ออยู่อ่ะพ่อจะเป็นคนนึ่งพ่อชอบกินข้าวเหนียว แต่ว่าความที่เราอยู่ตอนนี้เราอยู่กันแค่สองคนเนาะ อะไรที่มันสะดวกอะไรที่มันง่ายก็เลยต้องอันนี้ไว้ก่อน ข้าวสวยเนี่ยมันจะสะดวกดีนะ แค่เสียบปลั๊กเนาะเสียบปลั๊กแล้วก็ สามารถกินได้หมดอ่ะกินได้กับทุกอย่างอะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนแก่เนาะเขาก็จะติดนิสัยแบบว่ากินกับ กินข้าวเหนียวอย่าไปอย่าไปก่อนอย่าเฝ้า ถอยไปนอนถ่ายอยู่พุ่นไปนอนถ่ายอยู่พุ่นไปแน่แน่เบิงเบิงเบิง อย่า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 ดื้ออย่าดื้อรอเป็น คิวใครคิวมัน ทานข้าวทานปลากันหรือยังคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ผ่านมาเจอนะคะ ไม่ได้ทักทายต้องขออภัยนะคะ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมหรือว่ามาดูย้อนหลังให้นะคะ ขอบคุณท่านที่จะเข้ามาดูย้อนหลังให้กมลรัตน์นะคะ โอ้ยปกค่ะปกเนี่ย หนวดเข้ากันยาวแล้วค่ะยาวเพราะว่ายังไม่ได้ตัดให้ ไม่รู้อะไรมากลางคืนก็ไหนจะทำกับข้าวทำอะไรให้กินแล้วก็ เหมือนสายตาไม่ค่อยดีอะค่ะก็เลยไม่ได้ตัด ต้องรอเป็นวันหยุดถึงจะได้ตัดอีกที แสบอยู่บอก กินเราเบาง่ายๆได้อยู่เบายากเลย ดีว่าเขามีอะไรเขาก็กินง่ายนะคะทุกคน มีอะไรให้กินเขาก็กินง่าย กินเก่งกินหลายยังโตอ้วนเลย เพชรอยู่บ่ พี่สาวยังไม่ได้กินนะ ต้องป้อนให้เขากินเรียบร้อย กลับไปกินที่ทำงานนู่นแหละ เพราะว่าเวลาพัก1 ชั่วโมงเนาะต้องรีบทำให้เสร็จ ทั้งป้อนข้าวทั้งเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ ขับรถกลับไปดีว่าไม่ไกลนะ ที่ทำงานไม่ไกล ไงคลิปไอ้ยังตกเลย เศษอาหาร เดี๋ยวมดสิคืน ถ้าเศษอาหารหล่นนี่ต้องรีบเก็บนะ เดี๋ยวมดมาขึ้นมดกัดติดแผลติดเชื้ออีก
เผ็ด
ฮะ
เผ็ด
เผ็ดยังบอกเขาจะว่าเอาโบเผ็ดได้นี่
อืมเผ็ดเลย
บอกเขาว่าเอาแบบไม่เผ็ด ใส่มาพริก2 หน่วยเอง
ว่าขาลงมอง
ฮะ
ขาลง
ค่ะอย่างส้มตำยังสิใส่ข่า
หัวขาลงมา
เราเป็นไร มันแต่เคยได้ยินแต่ตั้มข่ากับตั้มข่าต่างหาก มีใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้บ้างไหมเนาะไม่ได้ทักทายเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี8 ล้านดวงตานะคะ อุ้ย8 ล้านดวงตา3 ล้านไลค์น่ะ น่าจะไม่สะดวกทักเนาะขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านกมลรัตน์พาทัวร์นะคะ ขอบคุณมากเลย ตอนนี้กำลังป้อนข้าวน้องค่ะ ใช้เวลาพักนะคะ เป็นช่วงเวลาพักออกมาป้อนข้าวน้องนะคะ ขอบคุณที่มาจอดให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ มาทักทายคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านในเด้อขอบคุณนะคะ เดี๋ยวป้อนข้าวต่อกันค่ะ ปิ้งปลาดุกกินข้าวปิ้งปลาดุกค่ะ ปลาดุกเบิดละตัวหนึ่งล่ะ นะคะ ปิ้งปลาดุก แล้วก็ส้มตำ เอาอีกอยู่บ่ข้าวนี่
เออ
มันอิ่มแม่นบ่
อืม
จะได้เติมข้าวให้ เพราะว่ากว่าจะได้กลับมาอีกทีก็ทุ่มหนึ่งอ่ะทุ่มกว่านะคะกว่าจะได้มาป้อน ต้องให้กินไว้ให้กินอิ่ม เดี๋ยวไปเติมเอาข้าวอีกก็ว่าอิ่มมาสั่นข้าวจานหนึ่งไม่อิ่มต้องเพิ่มใหม่
แล้ว
โอเคโอเค จะได้เหลือไว้ให้ พวกเด็กๆนะ เดี๋ยวถึงจะป้อนเด็กๆอย่าพึ่งนั่งรอกันอย่าดื้ออย่าดื้อ ป้อนคนแล้วก็จะมีน้องหมาอีกนะคะ3ตัวที่ต้องป้อน
ล็อก ตัวหนึ่ง
คุณลองกี่เธอบ่ดื้อดอกเธอเป็นผู้ใหญ่ เหลือแต่2ตัวนี่ตี สันนอกกับนุ่มในนะคะ ลมหนาวนะคะที่ไหนหนาวบ้างไหมเนาะลมแรงไหมคะที่อื่นลมแรงไหม ที่อุบลบ้านกมลรัตน์บ้านเจ้าบ้านนี้ลมแรงมากขับรถก็แบบว่า แทบจะปลิว พ่อก็ไม่รู้จะมาวันไหนนะถ้าพ่อมาก็ยังจะ สะดวกเหนื่อยน้อยลงหน่อยเพราะว่าไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา แต่พ่อเขาก็เหนื่อยเนาะเพราะว่าเขาอายุมากแล้วเขาก็เลยขอไปกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อน ไปอยู่กับไร่กับนาสักพักว่าซัน อยู่กับคนป่วยเนาะ ถ้าร่างกายหรือว่าจิตใจไม่เข้มแข็งพออย่างนี้มันก็จะเหนื่อยจะล้านะ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอะแต่ว่ามันไม่มี ที่จะ ไม่มีใครช่วยดูให้ก็เลยเหนื่อยก็ต้องทน <laughs> ไว้เบิดแล้ว สิอิ่มอยู่บ่นี่
นี่คือ
ว่าส้มตำทั้งโคกปลาดุกกับตัวหนึ่งละถ้าบ่อิ่มก็จะสิว่าแนวใดแล้ว คุณผู้ชายของบ้าน
อืมพ่อ
เดี๋ยวเสียง เบิดแล้วล่ะเดี๋ยวสิเอาหัวปลาให้มากิน ความโชคดีนะคะ คือแบบที่ทำงานน่ะเขาก็ใจดีนะ ที่ทำงานก็เข้าใจบอกเขาว่าต้องกลับมาป้อนข้าวน้องช่วงเวลาพักอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ออกมาก็เป็นความโชคดีแล้วก็ไม่ไกลมาก ถ้าอยู่ไกลหรือว่าต้องเดินทางไปไกลหรืออยู่ในเมืองใหญ่ๆนี่ก็ จะลำบากมากเลยนะทุกคนแต่ความโชคดีก็คือแบบ ที่ทำงานไม่ไกลมาก
อ๋อ
เอากินเบิดแล้วน้อยเดียว จะได้ เดี๋ยวเอาน้ำมาให้กินพอดีส้มตำกับเบิร์ดโคกหนึ่งคุณนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วตัวใหญ่ด้วยนะทุกคน กินมากตัวก็ใหญ่ ยกกันนะ เวลายกเคลื่อนย้ายกันนี่หนักหนัก อ้าวเด็กๆมารอกินนะเด็กๆนี่ขนมสิกินอยู่บ่
กิน โอ้ยเจอ โอ้ยสีดาวเลย แล้วโตกันดี
โอเคเดี๋ยวเอาน้ำให้ก่อนแป๊บนึง
โตกันดี
แป๊บนึง เดี๋ยวนะ โอ้ยทักทายก่อนมีใครเนาะมานี่เนาะโอ้ยสวัสดีค่ะ แมงเม่า ใครเนาะขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับค่ะสู่บ้านกมลรัตน์พาทัวร์ ขอบคุณมากเลยนะคะน่าจะเป็น ใครเนาะน่าจะทีมงานบ้านน้องหมวยแน่ๆเลยเนี่ยใครก็แล้วแต่เนาะกราบขอบพระคุณนะคะขอบคุณมากเลยที่มาให้กำลังใจ ในการไลฟ์นะคะขอบคุณนะคะขออภัยที่ไม่ได้ทักทายเด้อ ยินดีต้อนรับสู่กมลรัตน์พาทัวร์นะคะ แมงเม่าคุ้นๆเหมือนบ้านน้องหมวยคล้ายๆมาจากบ้านน้องหมวยแน่เลยน้องหมวยน้องยุยี่แน่เลย ยังไม่ได้กดดูเนาะ ต้องขออภัยนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้เนาะ ทีมงานน้องหมวยนี่ก็จะเป็นบ้านใหญ่นะคะก็ มีหลายๆท่านมาให้พอหรอปะ
โอ้ ว่า ว่า
กินขนมบ่บานี้จะเอาขนมให้กิน
เออ
ขนมซื้อเป็นข้าวโพดมา ถูกดี ขอบคุณนะคะท่านทุกท่านเลยที่มาให้กำลังใจไม่ได้ทักทายท่านใดต้องขออภัยด้วยนะคะ กัดอย่ากัดแห้งมันสิกับอันนั้นเศษข้าวเผามันสิหล่นลงใส่ที่นอน ไม่ได้ทักทายท่านใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับน้ำใจไมตรีที่ มีให้กับกมลรัตน์นะคะ หรือว่าสิโกนหนวดไปเลยมันสิทันบ่นอนชั่วโมงหนึ่ง
โอ้
เอาไว้มื้ออื่นจังโกน หนวดยาวแล้วนี่ ใช่ปะ
ว่ากูบอกเรากิน
ฮะ
กูว่าไม่กิน
ว่าหยานว่าอิ่มตี
ผมว่า
อะไร
กูรู้ว่าตอนนี้กินมึงก็ลูกคน ฝักมาว่า
เปล่ากินเปล่ากินมันสิ
ถ้าเงินจะไป
ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะกราบขอบคุณนะคะ ถ้าน่าจะได้อยู่สักครึ่งชั่วโมง ถ้าไลฟ์ได้สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีจะได้ เพิ่มเป็นวิดีโอเป็นอะไรเก็บไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวไปดูหน่อยมีใครมาไม่ได้ทักทายเลย แมงเม่านะคะ อ้าวพี่บอสมาเหรอพี่บอสสวัสดีค่ะ พี่บอสแม่เจนน้องอันปันพี่บอสหายดีแล้วเหรอ หายเงียบเลย ขอบคุณนะคะพี่บอส ยังไม่ตื่น คงไม่เห็นอะไรเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ รีพี่จ๋าอ๋อพี่จ๋ารีวายมาจากบ้านน้องหมวยแน่ๆเลยเนี่ยแน่ๆเลยเนี่ย จำได้ถ้า พี่จ๋ารีวายน่ะส่วนมากถ้าไปบ้านน้องหมวยก็จะได้ยินได้เห็นชื่อนี้แล้วก็จะมีคุณหนุ่มมีใครนะคุณนิวัฒน์หรือว่าใครหลายๆคนอ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกดวงตาเลยค่ะ พี่บอส หายดีแล้วเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะพี่บอส ขอให้แข็งแรงหายไวๆนะน้องๆยังรอคิดถึงอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวป้อนข้าวน้องยังอยู่บนที่นอนอยู่เลยโอ้หาอะไรทานนะคะพี่บอสจ๋าตื่นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่บอสขอบคุณพี่จ๋ารีวายแล้วก็ท่านที่มาจอดให้กำลังใจนะคะ อาจจะไม่สะดวกทักเนาะเนื่องจากอาจจะติดงานหรือว่า ขับรถมีภารกิจเนาะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณรวมทุกๆท่านเลยนะคะที่มาให้กำลังใจเราสองคนพี่น้อง เดี๋ยวป้อนเสร็จเราก็ต้องกลับไปทำงานค่ะป้อนเสร็จแล้วก็ไปทำงาน
อืม อืม
ข้าวโพดก็อร่อยดีอยู่ค่ะถูกด้วยถุงละ5 บาท ถูกประหยัด กินง่าย เด็กๆน้องๆก็นอนรอกันสลอนอยู่ เดี๋ยวจะเอาให้กินอย่าเพิ่งกวน โอ้ดูสิคะทุกคนเสียงลมนี้แบบว่าแรงมากนะคะ ลมหนาวลมแห้งๆเพราะเป็นลมกระโชกนะแล้ว บ้านที่เราอยู่มันก็เป็นบ้านไม้เนาะ เสียงหน้าต่างเสียงอะไรที่แบบอู้ย เสียงหน้าต่างจะหล่นใส่หัวอยู่ค่ะทุกคน หมดแล้วนะนี่เหลืออันเดียวนะ เบิร์ดละเด้อ เดี๋ยวค่อยกินใหม่เดี๋ยวเอาน้ำให้กิน
อืม
ให้เราขวดน้ำเขาไม่ไปใส่หรอ สินั่งอยู่บนหรือสินอน
เอา
นั่งก่อนเนาะสวัสดีเนี่ยทักทายสวัสดีครับลูกอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอายกมือขึ้นยกมือขึ้น้ยกมือขึ้น
โอ ยยกมือขึ้น สวัสดีครับตีเบาซื่อๆ
โอ้เอาแน่ระบาดดิเอาเป้าระบาดดิ
เดี๋ยวป้อนข้าว
เอาแตก
เด็กๆก่อน เอามาค่ะเด็กๆออกมากินข้าว มา นี่ค่ะ สมุน เอามากินข้าวอยู่ตรงนี้นะ พากันกิน เด้อ ไปกินล็อกกี้โอ้ย อยู่ข้างนอกลมแรงมากเลยค่ะทุกคน ข้างนอกลมแรงมากนะคะ เอาข้าวให้หมาด้วย ได้กี่นาทีละโอ้22 นาที ไม่น่าจะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาหมดใกล้จะหมดเวลาพักละ ขอบคุณนะคะพี่บอสขอบคุณพี่จารีวายนะคะ ผมอะไรนะไม่ได้เป็นห่วงแต่ผมไม่ได้เป็นหมอแต่อาจ จะเป็นห่วงครับโอ้ <laughs> หมอคงรักษาไม่หายครับ ขอบคุณนะคะพี่บอสที่มาอยู่ทักทายให้กำลังใจนะคะขอบคุณทุกดวงตาเลยค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบ้านกมลรัตน์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะเพราะว่าต้อง กลับไปทำงานนะคะ โอ้ ขยะอยู่ไหนเนาะ โอ้เสียงลม ลมแรงจนประตูหลังบ้านจะพัง มาไหม เสียงประตูดังเคิ่มข้ามเคิ่มข้ามเลยนะ บอสอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมนะครับ <laughs> ขอบคุณที่มาทักทาย คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ พี่บอสคะเดี๋ยวน้องจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะได้20กว่านาที ขอบคุณพี่บอสนะคะขอบคุณ พี่จารีวายเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คนใจดีที่อยู่ด้านบนทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณตั้งแต่ คนแรกจนคนสุดท้ายนะคะกมลรัตน์ก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ อันนี้น้องชายตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะทุกคนขอบคุณเบิร์ดเอามือ
นะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ นั่งดีๆเดี๋ยวก็จะเอานอน กราบขอบพระคุณนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะมาขอกำลังใจใหม่ในไลฟ์ต่อๆไปนะคะซินอนลงอยู่บ่เนี่ยนะ
บอกว่าพวกมึงนะ
บ่คันนอนเห็นบ่
ผม
ปั๊บอีกอยู่บ่เตียงนี่หรือบ่ต้องปั๊บพอแล้วบ่
บอก บอก
ถ้าซ้ำนี่พอแล้วเนาะ
นะ
เดี๋ยวต้องปิดหน้าต่างไว้ลมมันแรง กว่าจะได้มาก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า เลิกงานอีกทีตอนทุ่มนะคะ ขอบพระคุณนะคะพี่บอสขอบพระคุณพี่จารีวายนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็คืนวันนี้หน่อย
ขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ อะไรก่อน
คืนวันนี้หน่อยคืนวันนี้หน่อย
โอ้ย
บอกว่าบ่ได้บ่ได้
โอเค
บ่ได้บ่ได้เอาคืนวันนี้หน่อย
เอาคืนเดี๋ยวสิไปปั๊บหายเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนขอบคุณค่ะขออนุญาตจบไลฟ์ค่ะ ใครนอนี่มาใหม่เนี่ยสวัสดีนะคะ น้องอูแน่ๆเลยเนี่ยบ้านนอกนี่สะกดภาษาอังกฤษเอา ขอบคุณนะคะน้องอูเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจบไลฟ์แล้วนะคะน้องอูจ๋าเพราะว่าพี่มาป้อนข้าวน้องแล้วก็หมดเวลาพักละเดี๋ยวจะกลับเข้าไปทำงานนะคะขอบคุณรวมค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนน้ำใจที่ดีงามของทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายค่ะขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ